และสำหรับทีมเรานะคะ
เฮ้ยแบ่งทีม
แบ่งทีมแล้วเหรอ
ฟิล์มมานี่ฟิล์มมานี่
ฟิล์มไม่มีเดี๋ยวฟิล์มโดนด่า เดี๋ยวพวกกูโดนด่าว่าไม่ให้ฟิล์มอยู่
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนจตุจักรค่ะ กล้องอาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะคะ เพราะเราอยากมากันในสไตล์ vlog บ้าง กลับมาในสไตล์ที่เราเคยมาจตุจักรครั้งก่อน
สไตล์ vlog ที่ไม่ work
แล้วตอนนี้กูไม่รู้จะหันหน้าให้กล้องไหน
เอามันก็นี่เหมือนมีสองกล้องไงมึงจะอยู่กล้องไหนก็ได้เหมือนมีสองกล้อง
เรามาจตุจักรเพราะว่าเราจะมาโซนมือสองอีกแล้วจ้ะ
ใช่ เนื่องจากวันนี้ชีกั้งเขาใจดี เขาจะให้งบเราคนละ 1 ล้านบาท โอ้ยเพื่อให้เราเนี่ยรวมเงินกัน 5 ล้านแล้วเปิดห้องเพื่อขายของที่นี่กันไปเลย ชีบอลลูนเนี่ยนางเห็นว่าบางคนพวกเราเนี่ยก็ชอบแบบซื้อของมือสองด้วย นางอยากรู้ว่าถ้านางให้งบเราคนละ 1,000 เราจะสามารถเปลี่ยนลุคตัวเองได้ไหม
เราไปเดินซื้อเซลล่าได้ไหม
อีผี แล้วมาถึงนี่ทำไมล่ะ
เซลล่าได้ครึ่งตัวนะ
เอาไปคนละ 1,000 บาท
เอาให้เขา
คนละ
เลยเอาให้เขาสิ
ของกู ของกู
เนี่ยเห็นไหมนี่คือวิธีที่ถูกต้องเราต้องเอาเงินให้เขา
ว่าเราถูกใจใครเราก็ให้
แล้วก็ให้เขาไปเลย
อ่ะ 1,000 บาท โจทย์คือแค่ซื้อของมือสองเปลี่ยนลุคใช่ไหม
แต่ว่าให้เปลี่ยนลุคเนี่ย โดยที่ลุคที่จะเปลี่ยนอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปร้าน rooftop ที่เป็นร้านแจ๊สบาร์กันด้วย
อ๋อลุคคืออีดอ
สไตล์แจ๊สเป็นยังไงวะ
เป็นชุดเดรส
เราต้องเดรสแล้วอ่ะ มันต้องเป็นแบบ
เอาแต่ร้านมันจะเป็นแบบ rooftop
Rooftop
เป็นผ้าซาตินอะไรอย่างเงี้ยโปโปหน่อย
โชว์โคนนมเหรอเขาเรียก
โคนนม
เด็กแคนาดาอีดอกโคนนม
ก็ควรเป็นชุดรับลมหน่อยถูกไหม
อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะจำกัดความของการไปแจ๊สบาร์ยังไงกับการซื้อเสื้อผ้ามือสองในราคา 1,000 บาท
และแจ๊สบาร์นี่เขามีคนร้องหรือว่าเราต้องร้องเอง เพราะว่านี้เตรียมเพลงมาด้วย
อ่ะงั้นเราลองอันนี้เราลองอันนี้เมื่อสุริยนต์ในฉบับแจ๊ส
เคยฟังเพลงแจ๊สจริงปะเนี่ย
มีเวลากำหนดไหม
ไม่กำหนด
งั้นเข้าถึงตี 4เลยนะไปเรื่อยๆ 1,000
เขาจะเปิดให้มึงหรือเปล่า
ปิดแล้วตอนนั้นนะ
เอออ่ะไป การไปบาร์แจ๊สมึงคิดว่าจะต้องยังไง
แบบเสื้อผ้าสบายๆ แต่ว่าแบบ ดูแพงอ่ะ เออ
อันนี้ได้ปะ
มองอุ้ยเนี่ยเออ
อันนี้แจ๊ส สวัสดีค่ะ ขอซื้อเสื้อผ้า
หนูเอาอะไรกันลูก
อุ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยมองจะแต่งหญิงเหรอ
จริงเหรอแต่มันดีนะโพคาลิตัสปะชื่ออะไร
โพคาฮอนทัส มึงเสื้อเมื่อกี้พี่บอกว่าเสื้อโพคาลิตัส
ปกติไปบาร์แจ๊สแต่งตัวไง
นี่แหละค่ะ มึงเคยเห็นพวกเราแต่งตัวไปบาร์กันเหรอ
เราไม่เคยแต่งนะแบบไม่ได้แต่งดีอ่ะ
เราทำงานชุดไหนเราก็กินเหล้าชุดนั้นนึกออกไหม
เพราะเรารู้สึกมันเปลืองอย่าไปซักชุดเยอะ
ใช่
พี่พัดแล้วถ้าอย่างนี้แจ๊สปะนี่คือที่นี่มองไว้เลยอ่ะ
โอ้ละเล่ละเล่โอ้ ละเลเลโฮ
อันนี้แจ๊สได้แบบของฟิล์มเหรอ งงอ่ะเฮ้ยแจ็คเก็ตขาว300เองอ่ะ
ไม่มีไซส์หนูจ้ะ
กลัวจะซื้อไปฝากญาติพี่น้อง
โอเคครับโอเคครับขอโทษครับ
ฉันแบบว่ามีแนวทางแล้วนะ
นี่เริ่มเห็นแล้วเพราะว่านี่รู้แล้วว่าแจ๊สอ่ะมันเป็น อยู่ในช่วงยุค 1920 นี่ก็ไปหาแฟชั่นในปี 1920 มา ซึ่งมันจะมีความสูทเลยดูเนี้ยบดูหล่อแล้วก็ถ้าลำลองหน่อยก็จะมีความใส่เอี๊ยมกับเสื้อเชิ้ตหรือไม่ก็เสื้อยืด แค่นั้นก็น่าจะโอเคแล้วเพราะกางเกงนี้ก็ได้แล้วประมาณนี้
มันต้องสุภาพหน่อยสำหรับความแจ๊ส
โจทย์จริงๆอ่ะไม่ได้ให้แต่งเป็นแจ๊สแต่ให้แต่งว่าเราจะแต่งตัวยังไงไปเที่ยวที่
แจ๊ส
มันก็คือจริงๆเอาอะไรก็ได้แหละที่เราอยากได้อ่ะ
แต่ฉันมีแนวในใจแล้ว
หรือว่าเราแต่งอย่างนี้เราเอาเงิน1,000ไปกินเหล้า
มงพอดีเลย
ดอ
ได้ครับอันนี้มัน
สวยเลยสวยสวยหรือจะกัก
อันนี้ไม่ค่อยกักหรอกมีอะไรนี่ก็จะบอกหมดแหละ
แต่เราบอกไม่หมดเราบอกไม่หมดบางที
บางเรื่องเราเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์บ้างอันนี้ต้องใส่เป็นกระโปรงหรือว่ากางเกง
ใส่กางเกงได้กระโปรงได้
พี่มงได้ยัง
ได้ไหม
ได้ พอดีเลยอ่ะ
ชอบเลยอ่ะทุกคนเลือกสีแดงเนาะโอเค
ใครอ่ะ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ใครวะ
ไม่รู้คนดู
อ๋อ
ฟิล์ม
อะไรหรอ
อันนี้แหละหมดละ
อ้าว
อันเนี้ยได้เลยนี่อันนี้ได้เลย
เออนี้ได้ไปอย่างนี้แหละ
ฟรีด้วย
ไปอย่างนี้เลย เหลือตังค์เท่าไหร่คะ
300
ขาดอะไรบ้าง
ขาดคนข้างกายอะ <laughs> ซื้อคนข้างกายในราคา300 บาท
ตอนใส่ก็จะปลด ให้มันตรวจตัด
โป๊อะเนาะ
โอ้โห
ได้ไหมห้ามตอบว่าได้อยู่
ได้
ก็ได้
ชอบตัวเมื่อกี้มั้ง
ถ้าเราชอบเราก็ชอบ ชุดของเราไม่เกี่ยวกับใครเรามันคือรสนิยมตัวเอง
ใช่ใช่นี่เริ่มชอบแว่นนี่เหรอ
แล้วทำไมใส่ลายเสือ
เกลียดการหันมาหัวเราะ
ได้เสื้อเชิ้ตแล้วค่ะทำไมฉันต้องนำตัวดีด่า เท่าไหร่คะคุณพี่
ถุงนี้ลืม300กับ100 1 400
400 บาท350
350ก็มาโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ เหมือนซื้อสูตรแถบไทย เรียบร้อยแล้วนะคะได้ครบแล้วตอนนี้เรากำลังจะมาดูกระเป๋ากัน เข้ากับชุดมาก ไปค่ะเดี๋ยวไปดูคนอื่นว่าได้อะไรกันมาบ้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะชี้อะไรครับบอลลูน เสื้อดำเหรอคะ
นี่เหรอเสื้อดำ
วันนี้บอลลูนล็อกแรกทั้งวัน
เลย ไหนอัปเดตหน่อยใครได้อะไรและใช้เงินกันไปเท่าไหร่บ้าง
นี่ใช้เงินไป 1,290 บาท
1,200
1,200
เข้าเนื้อเลยเหรอ
เข้าเนื้อ
แต่มันสวยอะมันต้องได้มันต้องโดนอะมันก็เลยแบบโอเคเอาก็เอาเว้ย
ชีโมงอะ
ชีโมงใช้ไปทั้งหมด900 บาท เหลือ100กรุบกริบไว้จ่ายเงินให้ผู้ชาย
900นี้ได้มากี่ชิ้น
ได้ 3 ชิ้นมีชุดเอี๊ยม1ชุดแล้วก็อันเนี้ยเสื้อเชิ้ตอันเนี้ยเอามาให้ดูก่อนเพราะว่าตอนซื้อไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแยกไปขี้แล้วก็แวะซื้อแล้วก็มาเลย200 บาท แล้วก็ซื้อแว่นตามา1ชิ้น
นี่หมดไป750ได้มา3ชิ้นสูทเชิ้ตแล้วก็เนคไท
ว้าว
ชีแป๊ก
มีเสื้อเชิ้ตราคา200กางเกงราคา200นิดๆอ่ะจำไม่ได้แล้วก็แว่น100 บาท
และปิดท้ายที่คุณอานนท์ค่ะรับหน้าตัวเองแล้วพูดซิให้ชิกั้งฟังอย่างกระทัดหู
เนื่องจากวันนี้เรารู้ว่าเรามาเจเจ เราก็ต้องแต่งตัวชิลๆใส่รองเท้าแตะมาเสื้อ200กางเกง400ที่ไปกับกั้งเลยเอ้ยกั้งเห็นเป็น600 blazer 250มันก็ขาดอะไรรองเท้า เดินหามานานได้ไปเลย700 บาท
รองเท้า700
มันพาดูรองเท้าเนี่ยแหละ
อ๋อแต่นางบอกว่านางกะซื้อแล้วก็เอากลับไปใช้เองด้วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายกลับไปอาบน้ำคือวันนี้เราออกมาข้างนอกทั้งวันใช่ป่ะพอแบบเข้าบ้านก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เป็นยุคแบบ new normal
Yes sir
คือต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษกลับไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายซักเสื้อผ้าแบบด่วนหน่อยเอากลับมาใส่เนาะเพราะเราซื้อมือสองมาด้วยบางอันอาจจะต้องแบบทำความสะอาดนิดนึง
สภาพแบบด่วน
เขาเอาต้มนะเอาต้ม
ถ้าต้มแล้วถ้าเปื่อยนี่คือกินกับข้าวต้มได้เลยนะ
กินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ
ได้
ไลฟ์สไตล์ของเราในแต่ละวันต้องออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านใช่ปะความเสี่ยงต่อการเจอมลภาวะแบคทีเรียอะไรเงี้ยมันมีทุกที่ทุกเวลาจริงๆเฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
เมเปิลส่งของมาให้แล้วก็ให้พูดว่าใหม่แชมพูเคลียร์ Clean and Mild ที่เขามี anti bac power ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง 99.9% เลย
คือมึงตอนเนี้ยเราอยู่ในจุดของการที่ถือแชมพูในจตุจักรแล้วอะ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เราไปตะลุยดงเสื้อผ้ามือสองมามันก็จะเต็มไปด้วยเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆแล้วถ้าเราไปอาบน้ำเนี่ยเราใช้สบู่เราใช้เจลแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยมันก็ยังฆ่าไม่หมดเพราะว่าเชื้อโรคมันก็ยังสะสมในเส้นผมเราด้วย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยมึงมีส่วนผสมของ cica essence และวิตามิน B3 มันเลยอ่อนโยนเนี่ยเพราะมันมีวิตามิน B3 แล้วก็ความดีของมันคือสามารถใช้ได้ทุกวันเพราะปกติเราสระผมไม่สระทุกวันสระวันเว้นวัน
นะ
หรอจะสระวันละสองเลย
อันนี้ใช้ได้ดิ
ใช้ได้
ส่วนผสมที่อานนท์กล่าวมามันช่วยแบบชำระล้างสิ่งสกปรกแล้วก็แบคทีเรียรวมถึงแบบใครที่มีรังแคแบบแนะนำนะ
เคลียร์เขาดังเรื่องการขจัดรังแคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องห่วงนางแบบว่าช่วยขจัดรังแคได้เหมือนเดิม
เคลียร์ช่วยขจัดรังแคแล้วอะไรช่วยขจัดรังควาน
น้ำมนต์น้ำมนต์
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปอาบน้ำสระผมทำความสะอาดร่างกายให้พ้นจากแบคทีเรียกันดีกว่า
นี่ขอขวดนึงเพราะนี้จะไปแยกอาบแบบส่วนตัว
เอาไปเลยใช้ได้จากน้องฟิล์ม
ขอบคุณค่ะอันนี้นะคะทุกคนไปซื้อตามได้นะเพราะว่าจะได้ไม่มีรังแคแล้วก็มันสระได้ทุกวันจริงๆเพราะนี่สระได้ทุกวัน
มันขจัดแบคทีเรียด้วยเหงื่อเราเยอะ
ไปค่ะพวกเรากลับบ้านอาบน้ำแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ดัมโบ้
ใช่แล้ว
ควายอารี เป็นไงคะกับแฟชั่นวิดีโอของพวกเราว้ายดูไม่ใช่ตัวเองเลยบอยบอย
ผู้ชายมาก
เราเป็นอะไรอ่ะตอนนี้เราเป็นอะไร
ขอแบบให้กลับไปดูอีก take หนึ่งเป็น take ที่ปล่อยเสียงการบิวเข้าไปด้วย อ่ะลองไปดูค่ะ เฮ้ยมันได้ หมวยขยี้หัวหน่อยหมวยขยี้หัวนิดนึง เอามือปิดปากไปปากเขินปิดปากเขินปิดกล้องปิดกล้องแบบยานะ เป็นไงคะการบิวของพวกเราและชุดของพวกเราในตอนนี้มันดูเหมือนจะไม่เข้า
ก็ไม่เข้า
มาคุยกันในเรื่องลุคของพวกเราหน่อย
แม้ว่าเราอ่ะจะแต่งตัวต่างสไตล์กันแต่ว่าสีเราคุม
โทนสีมันแบบไปด้วยกันได้ เพราะว่าผมฟิล์มจะสลวยอ่ะ
นี่กลับบ้านไปแล้วก็สระผมกับ Clear Clean and Mild เนี่ยเป็นครั้งแรกคือเนื้อมันจะเป็นเนื้อเจลแล้วก็เวลาสระไปมันจะรู้สึกนุ่มอ่อนโยนผมสลวยสวย แล้วก็ไม่ใช่แค่ผมสวยนะคะมาช่วยบำรุงผมให้สลวยสวยเก๋
คือจริงๆอ่ะนางเหมาะกับทั้งแบบผู้หญิงผู้ชายผมสั้นผมยาวก็ใช้ได้
หัวหยิกผมตรงอะไรใช้ได้หมดเลย
ถึงแม้เราจะไม่มีใครแต่ Clear Clean and Mild ก็ดูแลผมได้นะครับ
กลับมาในส่วนของลุคดีกว่าคอนเซ็ปต์มันยังไงซิกูได้ reference มาจากแบบนักเรียนแบบ British อะ
สไตล์เหมือนอันนี้ซีรีส์เรื่องนี้ Great Men Academy
ซีรีส์นี้หอนี้ซีรีส์แจ่ม
เรียนเสร็จแล้วก็ไปแจ๊สบาร์แจ๊สคลับกันสักหน่อยไปคือแบบนักเรียนอย่างเงี้ยไหนคอนเซ็ปต์มันยังไงชุดนี้
คอนเซปต์ก็คือแบบไปบาร์แจ๊สใช่ไหมคือก็นึกถึงแบบผ้าพลิ้วๆแบบผ้าสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายก็จะแบบเห็นแผงอกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ในนี้มีนมนะในนี้มีนม
ในนี้มีนม
ยังไงคอนเซ็ปต์ของฟิล์ม
พอนึกถึงเพลงแจ๊สอ่ะนึกถึงโบกี้ไลออน แล้วพอใส่ลุคนี้รู้สึกว่าโอ๊ย
เหมือนร้องเรียกขวัญกันเนาะ
เขาบีบแต่ให้มึงหยุดมึงยังไม่หยุดเลย
นึกว่าบีบชมโถ
ในส่วนของคุณหนูอานนท์ล่ะ
นึกถึงเพลง All That Jazz
จุดขายคือรองเท้าหนัง
แต่ถือว่าสวยนะ
สวย
ถือว่าสวยนะทรงสวย
แต่งหน้าออกมาดีเหมือนกัน
เฮ้ยรองเท้าอีสัตว์
friendly หรือ bully
friendly
อ่ะชีหมวยล่ะ
ชีหมวยพูดตรงๆคือไม่ได้มีการวางคอนเซปต์ใดๆเห็นอะไรที่เราอยากใส่แล้วก็หยิบมาแล้วก็ลองมา match ดูอะไรอย่างนี้เริ่มจากเอียมเราก็อยากใส่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นแจ๊สหรือเป็นอะไรเนี่ยเราใส่ยังไงมาก็ได้
นึกออกปะ
แล้วก็เสื้อตัวใหญ่หน่อยเพราะว่าตอนนี้อินกับเสื้อตัวใหญ่ๆแล้วก็ไม่ได้ปลดกระดุมนะเพราะว่านี่คือคอไซส์ XL
ถ้าปลดเป็นอย่างนี้
แต่เขาเป็นแต่งตัวเป็นทรงเลขาคณิตหมดเลยนะ อันนี้ก็
แล้วก็รู้สึกว่าชอบ texture มันมีความแบบดิสโก้หน่อย
แต่มาที่แจ๊ส
ๆก็ได้
ก็ได้ไม่ติดถ้าใจเราแจ๊ส
ส่วนคุณบอลลูนมาในคอนเซปต์อะไรคะ
ไม่มีค่ะ
โอ้ยจะมาคอนเซปต์แหละจะมา ไหนจะมามานี่เลยจะมาบ้านใกล้ก็เลยใส่ชุดเหมือนอยู่บ้านมา
มาจากบ้าน
จะมาจะมาคือมาจากบ้านที่หนีบยัง จะไม่อาบน้ำยังแต่เช้าอ่ะเคลียร์หน่อย
เคลียร์
มีหน้า
clean and ไมชื่อไมค์พอดีเลย
จะไม่เอาไปมันช่วยขจัดแบคทีเรียบนผมด้วย แล้วก็กลับบ้านไปไม่ต้องขึ้นไปบนบาร์หรอกไปอาบน้ำก่อน
ไปอาบน้ำก่อน
ไปดัมโบ้กันค่ะ
ยังไงซิอาหารเต็มหน้าขนาดนี้
เอามาโชว์จ้า
อ้าวเฟรนช์ฟรายหมดแล้วอีแป๊กกินหมดแล้ว
มันอยู่ข้างใต้นี้
ความผู้ดีของอาหารมื้อนี้ เราเริ่มกันที่อะไรดี เพนเน่ละกัน เพนเน่ครีมกุ้ง
เพนเน่แปลว่า
ชื่อชนิดของเส้นอันนี้คือเส้นเพนเน่เป็นครีมชีสกุ้ง
แล้วถ้าเพนนี่อ่ะ
ถ้าเพนนี่ก็คือ The Face
แล้วถ้าเป็นนี่อ่ะ
เป็นนี่ก็คือกูเรามาชิมกันนะยืดไปถึงไหนละดาวอังคารเลย
มึงนะวันนี้เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เหมือนกันเนาะ
เมนูที่หนึ่งผ่านไป มาต่อกันที่เมนูที่สองเมนูนี้น้องฟิล์มสั่งมาคือเมนู
Grilled salmon
with mashed potato
with mashed potato
และส่วนอันนี้เรียกว่า
tomato
อันนี้
potato
อันนี้
หน่อไม้ฝรั่งเลย
เรียกว่าอะไร
ไม่รู้
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
โอเคแนะนำต่อไป
สปาเกตตี้โบโลเนสชิม
โบโลเนส
โบโลเนสเป็นซอสเนื้อเจลองชิมดู
อ๋อพันไม่กินเนื้อแล้ว
ใช่ฉันสั่งมาให้กินอร่อย สมัยฉันเคยกินอร่อย
แล้วช่วงนี้ไม่กินแล้ว
อร่อยมากซอสโบโลเนสเขาอร่อยมาก
กลิ่นมันเหมือนเมาอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
นึกออกไหมว่าเรากินเนื้อมันแบบเนื้อที่มันดีๆอ่ะกลิ่นเหมือนจะเมาอ่ะขึ้นจมูกมา
กลิ่นมันอบอวน
กลิ่นเนื้อมันจะแบบดีขึ้นจมูกมาเหมือนเวลาเราเมาอ่ะ
จานนี้อร่อยนี่ชอบ
อยากสั่งขนมกระปังกลับบ้าน
ขนมปังกระเทียมอร่อยมาก
อร่อยว่ะ
เนาะบางนี้อร่อย
ปังอร่อย
ขนมปังอร่อย
ในส่วนของ fish and chips ที่ชิปหมดแล้วเรียบร้อย
เรียกว่าชิปหาย เรียกว่าชิปหายจริงๆหายไปครึ่งนึงเลยชิปหาย
อันนี้เราต้องบีบมะนาวก่อน
ได้
จะร้องเพลง
เอาเปรี้ยวกันเลยล่ะไม่ได้เอาแบบว่าแค่กลิ่น
ภาพเอาภาพ
ขอ napkin หน่อยค่ะขอ napkin
ความแบบผู้หลงผู้ดีหน่อย napkin
ปลา
ปลาดีเป็นน่าจะเป็นปลากระพงแต่รีบกินรีบกินเพราะว่าสิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
นี่คือสิ่งสำคัญ
พี่ดาเหรอครับสวัสดีค่ะ
คืออะไรอ่ะ
สิ่งสำคัญได้เลยปี
โอ้โหแป๊บนึงนะคะนี่เขาว่าทำไมมืดตั้งนานอีเวน
ไม่ของเครื่องดื่มอันนี้คือควายเอาบูใครสั่งคะ ควายเอาบูหยิบไป
ออฟบลูแบบว่า ความใจดีของสีฟ้า
อ๋อคลายนึกว่าคลายร้องไห้
ไม่ใช่ อันนี้คือ
เบิร์ดแลนด์
เบิร์ดแลนด์
แลนด์มหัศจรรย์ยินดีต้อนรับนี่คือเบิร์ดแลนด์
ยินดีต้อนรับนี่คือเบิร์ดแลนด์
เดี๋ยวเพลงเขาก็คือแจ๊สอยู่ ในส่วนของอันนี้
ไม่ใช่ของฉัน
โมซา
และอันนี้
ดัมโบตามชื่อร้าน
และอันนี้คือ Buffalo Beach สะพานควาย
อันนี้จ้า เมื่อความบ้านบ้านบ้าน
เจ็บ
อันนี้เจ็บ
เจ็บ
ไม่ใช่ขาดบาง มาชนกันสักหน่อยแล้วค่อยรีวิวว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เริ่มจากของฉัน
เริ่มจากของหล่อนของหล่อนชื่อว่า
ดัมโบตามชื่อร้านก็น่าจะเป็น signature ก็เลยดัดจริตสั่งอันนี้เพราะว่าเห็นมีความมีเลมอนพอกินปุ๊บ สดชื่นหายเหนื่อย
เป็น base ของน้ำอะไรน้ำผลไม้อะ
น่าจะส้มแล้วก็เลมอน
เมื่อกี้มึงถามอานนท์อ่ะอีฟิล์มแอบรีบชิมของตัวเองเลยอ่ะกลัวตอบไม่ได้
คือถ้าใครแบบเดินสวนจตุจักรมาเหนื่อยๆแล้วอยากแบบเติมความสดชื่นนอกจากสระผมแล้วก็ต้องดื่มอันนี้
พี่ฟิล์ม
เอาจริงไหมมันเหมือนเป็น base เหล้าอ่ะไม่ได้เป็น base ผลไม้อะไรเลยอ่ะมี feel เหมือนมารีบู
แล้วคาริบูล่ะ มันรู้จักคาริบูโกแบร์เหรอ
อันนั้นคาริบู
2 บาทราคา
เข้มจริงมันเข้มจนนี้ต้องดูดมะนาวอ่ะ
หนูคนหรือยัง
คนแล้วแต่บางทีก็ยังไม่คน
เข้มอ่ะ ไง เข้มจริง
สำหรับดิฉันนะคะชื่อว่าเบิร์ดแลนด์ค่ะ base ของมันก็จะเป็นลิ้นจี่ผสมกับ lime ที่เป็นมะนาวไทย เปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นสดชื่นกรุบกริบ
กินยั่วๆดูดยั่วๆตามเพลงตามเพลงตามเพลง
ในส่วนของชิพี่แป๊ก
ชื่อคายออฟบลู ซึ่งแบบทานง่ายมากเลยนะ base มันคือมาริบูแล้วมันหอมหอมเลยแล้วก็เป็นผลไม้รสเปรี้ยวอ่ะ
ก็คือจักรแล
เราอาบน้ำมาแล้วเราอาบน้ำแล้วไม่เหม็นไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ไปที่อันนี้ Buffalo Beach สะพานควาย
ควาย ไม่ได้แก้ด้วยนะดา
base เป็นอะไร
base เป็นเครื่องดนตรีค่ะ
ถูกค่ะ base เป็นอะไร
เครื่องดนตรีไงอีดอก base คือราคาก่อนรองพื้นไงแต่สีผิว
มึงเหมือนพนักงานออฟฟิศญี่ปุ่นที่แบบมากินแบบข้าวหลังเลิกงาน
base คืออะไร
base เอาไว้ลงก่อนลง
กูเล่นไปแล้ว
อุ้ย ไม่ได้เรา
งั้นเราลองใช้คำว่าแบบเราเล่นไปแล้วแบบผู้ดี
เสียงนุ่มหน่อยลดเลเวลหน่อย
เบสคืออะไร
เบสคือที่เขาไว้ลงก่อนรองพื้นไง
เขาเล่นไปแล้ว
เหมือนมาคนละงานอ่ะ
ทำไมนี่ดูบูลลี่อยู่เลยอ่ะเมื่อกี้เขาพูด
บูลลี่หรือบูลลี่
ฉันพูดปกติเพราะ ไปอยู่ไหนมาลูกเขาพูดตั้งนานแล้ว
อ่ะกลับมาที่ของกูอันนี้เป็นความน้ำผลไม้แบบสดชื่นรวมกันอยู่ในนี้ feel แบบว่าน้ำส้มน้ำมะนาวอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สึกถึงแอลกอฮอล์เยอะ แต่ว่ากินได้น่ารัก
กินไหม
เหลือให้ชิมบ้างดิ จะยกหมดได้ยังไงวะ เวลาเราไปกินค็อกเทลนะเพื่อนๆเนื่องจากว่าค็อกเทลมันราคา200กว่าบาทเหลือให้เพื่อนชิมบ้าง เพื่อจะแก้วต่อไปจะได้ชิมถูกเข้าใจป่ะอันนี้เราก็อยากขอชิมมันเราขอชิม ค็อกเทลมันแก้วเดียว290มันราคาแบบ มันต้องแบ่งให้เพื่อนชิมบ้าง
ได้กินของกูต่อ
ได้
มึงไม่ถ่ายละอังเดินขึ้นไปแล้วนะ
โอ้อัง
โอ้
อังไม่ได้เรื่องเลยอัง
ไปไหนอะ
ไปตามเขามา
ไหนขอชิมอันนี้หน่อยสิ โอ้มาริบู
พูดไปแล้ว
คุณพี่
หนูเขาพูดไปแล้วลูก มาริยา
ในส่วนของจตุจักร
ทำไม
ยังไง
ก็ยังร้อนเหมือนเดิม ก็ยังร้อนเหมือนเดิม
ฉันว่าคนไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน
ใช่อ๋อมันไม่ได้แออัดเหมือนตอนที่เรามาปิ๊งป่อง
นักท่องเที่ยวต่างชาติบางลงน้อยลง
ฉันว่า 1,000 บาทอ่ะเกินคาดของฉันเหมือนกันสำหรับวันนี้
ไม่คิดว่าเนี่ยไม่ถึงพันเนี่ย
เสื้อฉัน350ตัวนี้สูตร
ไม่คิดว่าจะได้ตัวนี้มาแบบในราคาแบบ200แล้วกางเกงขาวนี่ไม่เคยใส่กางเกงขาวเลยทั้งชีวิต
ไม่อะเหยียดกางเกงขาว
ไม่นี่เป็นคนแบบไม่กลัวเลอะ
แล้วทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ย moment เหรอ
เสียงผู้ชายพูดแทรกเข้ามา
ตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้หรือเปล่า
ต้องให้พี่ป๋องช่วยฟังหน่อยค่ะ
เมื่อแล้วมึงเต้นด้วยมึงเต้น
แย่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 ดาวโยดาวบู
ยังไงเสียงมีไหมมีไหม พูดว่าอะไรกันเขาคุยอะไรกัน
อุ้ยฟังไม่ออกด้วยอ่ะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
มีเป็นเสียงแบบคือก็เป็นแบบเสียงผู้ชายกึกกึกกึกอย่างเงี้ย
ก่อนที่เขาจะมาทั้งตัวนะคะขออนุญาต จบการรายงานรายการพูดอะไรวะ
แล้วขออนุญาตด้วยค่ะ อันนี้หัวไม้นะคะไม่ใช่หัวนมพี่แป๊กนะคะทุกคนอย่าไปแคปมั่วซั่วนะคะ เขาไม่ได้โชว์หัวนมค่ะหัวไม้เขามีไม้กันทุกคน
กระดูกเขาให้มาตั้งเยอะก็ไม่ติดให้คุ้มอีดอกชนปิดท้ายซะหน่อยก่อนกลับบ้านคืนนี้มากันได้นะคะดัมโบ้นะคะ
กลับบ้านดีๆนะจ๊ะทุกคนเมาไม่ขับนะคะ
transition โลโก้รายการปิดลงมาเลยค่ะ
ขึ้นไปก่อนค่ะขึ้นไปก่อนค่ะ
ขึ้นติดต่อโฆษณาตรงนี้ด้วยนะคะ
ได้ค่อยๆสไลด์ลงมาสไลด์ลงมาเอ้ยทับหัวพวกเราแล้วทับหัวพวกเราแล้ว
พัดปิดไม่สนิท
<laughs>